ดาวพระเสาร์หนึ่งในดาวตรีเทพกำลังจะเดินหน้าเข้าสู่สภาวะปกติ มีพลังมีกำลังวังชาเป็นอย่างมาก อิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่กำลังจะเข้าสู่สภาวะเดินหน้าอย่างปกติในครั้งนี้จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนะคะ การโคจรเปลี่ยนทิศทางของดาวพระเสาร์ในครั้งนี้ถือว่าส่งผลต่อตัวคุณอย่างชัดเจน เนื่องจากดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ และที่ต้องบอกว่าดาวพระเสาร์นั้นคือหนึ่งในดาวตรีเทพนั้นก็เพราะว่าดาวตรีเทพประกอบไปด้วยดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระราหู และดาวพระเสาร์ค่ะ ดาวตรีเทพในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดาวที่ทรงอิทธิพลส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีมากที่สุดเมื่อดาวตรีเทพแต่ละดวงโคจรโยกย้ายไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใด ก็ย่อมส่งผลให้ภพนั้นเรือนนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือกระตุ้นเรื่องราวต่างๆให้แก่เจ้าชะตาได้เป็นอย่างมากค่ะ ดาวตรีเทพทั้งหลายจึงถือว่ามีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศี ครั้งนี้ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพจากที่เคยโคจรวิปริตผิดเพี้ยนมาเป็นระยะเวลานานนั่นก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่สภาวะมนองศาแล้วก็จะเริ่มเข้าสู่สภาวะการเดินหน้าเป็นปกติอย่างช้าๆค่ะ เมื่อดาวใหญ่มีการโคจรเดินหน้าก็มักจะส่งแรงกระเพื่อมส่งพลังงานอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศีนะคะ ดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีสิงห์ในขณะนี้ดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาแล้วก็ทำมุมเล็งมายังลัคนาราศีเกิดของชาวสิงห์นั่นเองค่ะ อย่างที่สมัยได้บอกไปว่าชาวสิงห์เป็นลัคนาราศีที่จะได้รับอิทธิพลจากดาวพระเสาร์โดยตรงก็เนื่องจากว่าดาวพระเสาร์เล็งมายังเรือนเกิดของท่านนั่นเอง ในจังหวะที่ผ่านมานั่นก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่สามพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนอริที่ได้ทำการวิปริตอยู่ในเรือนปัตตนิและเล็งลัคนาราศีเกิดนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นเกิดเรื่องราวใหญ่ๆขึ้นในชีวิตหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner หรือมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะมีโอกาสเป็นหนี้เป็นสินหรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนอริเล็งลัคนาอริหมายถึงหนี้สินอริหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ หมายถึงอุปสรรคหมายถึงปัญหาจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องต่อสู้จะต้องดิ้นรนจะต้องเจอสิ่งที่ท้าทายจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง และชาวสิงห์บางคนก็อาจจะมีความเครียดความกังวลในหลายๆด้านบางคนนะคะเครียดเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะมีรายจ่ายค่อนข้างมากแต่กลับกลายเป็นว่ารายรับเหมือนเดิมหรือน้อยลงบางคนประสบปัญหาหนี้สินอย่างที่สมัยได้บอกไป หรือชาวสิงห์บางคนอยู่ในสภาวะที่ รู้สึกดาวรู้สึกเศร้าไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงไม่มีพลังงานบางคนมีอาการป่วยไข้ไม่สบายแทรกแซงเข้ามาด้วยในจังหวะที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนอริโคจรวิปริตผิดเพี้ยนและเล็งต่อลัคนาราศีเกิดของคุณนั้นทั้งด้านการงานการเงินและสุขภาพมันได้รับผลกระทบกันทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะแต่ว่าแต่ละคนนั้นจะได้รับผลมากหรือได้รับผลน้อยมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาแล้วก็ขึ้นอยู่กับจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนด้วย หากดาวพระเสาร์ในพื้นดวงชะตาเดิมไม่ได้ตกทุสถานภพนะคะก็คือไม่ได้อยู่ในภพอริภพมรณะภพวินาศก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการที่ดาวพระเสาร์เล็งลัคนาราศีเกิดในครั้งนี้แต่ถ้าดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนอริเรือนมรณะเรือนวินาศในพื้นดวงเดิมของคุณน่ะนะคะมันก็อาจจะหนักหน่วงหน่อยการแก้ปัญหาของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จะช้าลงหน่อย เรื่องราวที่จะพัฒนามันก็จะพัฒนาค่ะแต่มันจะช้าต้องใช้พลังต้องใช้กำลังมากกว่าชาวสิงห์คนอื่นๆหน่อยก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ในจังหวะนี้ค่ะดาวพระเสาร์กำลังจะเข้าสู่สภาวะหยุดนิ่งแล้วก็จะเริ่มเดินหน้าอย่างช้าๆที่สมัยได้อธิบายไปเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนอริดวงนี้จะทำการเดินมนหรือที่เขาเรียกกันว่ามนองศานั่นเองนะคะก็หมายถึงดาวพระเสาร์จะอยู่ในสภาวะหยุดนิ่งหยุดอยู่กับที่และการที่ดาวหยุดนิ่งสามารถตีความได้หลายๆด้านค่ะนั่นก็คือพลังงานของคุณมันหยุดอยู่กับที่ด้วย หรืออาจจะตีความหมายได้ว่าหยุดเพื่อรวบรวมพลังงานหยุดเพื่อรวบรวมกำลังที่จะผลักบางสิ่งบางอย่างไปสู่กระบวนการข้างหน้าต่อไป ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องพิจารณาจังหวะนี้ให้ดีนะคะถ้าพลังงานในตัวคุณมันเป็นการหยุดหยุดนิ่งทุกสิ่งทุกอย่างอารมณ์ของคุณเองก็จะหยุดเหมือนกัน เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่อยากไปไหนไม่อยากทำอะไรไม่อยากพบปะผู้คนกิจการงานที่คุณทำจากที่คุณรู้สึกสนุกและท้าทายกับมัน คุณก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้วความรู้สึกจะเป็นแบบเรียบเรียบเฉยเฉย หลายสิ่งหลายอย่างมันจะเชื่องช้าลงไป แต่ถ้าดาวหยุดแล้วตัวคุณพยายามที่จะคิดพยายามที่จะผลักดันตัวเองกระแสพลังงานมันจะเปลี่ยนได้ค่ะ เริ่มวางแผนเริ่มมองหาจังหวะหรือว่าลงมือทำเพื่อรอโอกาสดีๆเข้ามาลักษณะนี้จะช่วยกระตุ้นดวงชะตาได้ดีมาก และพอเข้าสู่วันที่สิบแปดพฤศจิกายนปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระเสาร์ก็จะได้ทำการโคจรเดินหน้าเป็นปกติ อยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา การที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนอริมีกำลังอยู่ในเรือนปัตตนิ จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างมากนะ คุณจะมีข่าวดีเรื่องการงานเข้ามาค่ะ เพราะว่าดาวพระเสาร์ดวงนี้ก็เล็งมายังลัคนาราศีเกิด ชาวสิงห์จะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น จะโด่งดังมากขึ้น มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น มีโอกาสที่คุณจะได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ ได้เติบโตทางด้านหน้าที่การงาน แต่ว่ามันจะเหนื่อยนะ มันยังไม่ได้มีอะไรราบรื่นหรือสะดวกสบาย เพราะดาวพระเสาร์ก็ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริ และในช่วงที่ผ่านมากำลังของดาวพระเสาร์ก็อ่อนแรงลงด้วย เพราะมีการเดินวิปริตผิดเพี้ยน ชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระเสาร์เริ่มเดินหน้า มันเป็นเหมือนการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคุณนะ มันเป็นเหมือนการเอ่อเจอกับทางแยก ที่คุณจะได้เลี้ยวไปในทิศทางที่คุณเลือกเอง ไม่ต้องมีใครมาบังคับ ไม่ต้องมีใครมากะเกณฑ์ หรืออะไรก็ตามที่มันเคยเป็นอุปสรรคเป็นวิกฤตในชีวิตของคุณมันจะได้หลุดพ้นไปสักทีโอกาสใหญ่ๆจะเข้ามา คุณจะเจอกับลู่ทางหนทางในการแก้ไขปัญหา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหมดไปหา จะหมดปัญหาไปโดยสิ้นเชิงนะคะ ทุกอย่างจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป จะเป็นไปแบบช้าๆ จะเริ่มมองหาช่องทางในการคลี่คลาย จะรับมือและจัดการได้ดี ข่าวดีของชาวสิงห์ก็คือ แม้ว่าดาวพระเสาร์จะเป็นดาวเจ้าเรือนอริ แต่โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมซึ่งราศีกุมก็เป็นบ้านเรือนของดาวคู่มิตรค่ะ เป็นบ้านเรือนของดาวพระราหู เสาร์กับราหูเป็นมิตรต่อกัน ดังนั้นเวลาคุณจะหยิบจับทำอะไร คุณก็มักจะมีคนรอบข้างคอยช่วยเหลือสนับสนุนและผลักดันอยู่เสมอ เมื่อเจอปัญหาก็ไม่ต้องแก้ไขปัญหาคนเดียวค่ะ จะมีคนมาร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณช่วยคุณแก้ อาจจะเป็นคู่รักคนรักเป็นเพศตรงข้ามเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นญาติสนิทมิตรสหายหรือคนในครอบครัวก็ได้ คุณมักจะเจอกับเหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวคุณนั้นได้มาซึ่งลาภผลผลประโยชน์เงินทองรายรับรายได้ อะไรที่คุณเคยทุ่มเทให้แรงให้กายให้ใจไป สุดท้ายจะเริ่มเห็นผลผลิตค่ะ สุดท้ายจะเห็นดอกเห็นผลค่ะ พอคุณได้เห็นคุณก็จะรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง นี่แหละค่ะในจังหวะที่ดาวพระเสาร์มีกำลังวังชาเริ่มเดินหน้า แต่ก็ไม่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ประมาทจนเกินไป เพราะดาวพระเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิ อย่าเพิ่งไว้วางใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ให้ระมัดระวังเรื่องบุคคลที่สาม มือที่สาม หรือข่าวคราวเสียเสียหายหาย ที่คุณได้ยินได้ฟังมาและมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและคู่บั่นทอน ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ไม่เช่นนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพกันสักหน่อย เพราะว่าดาวพระเสาร์โคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ มีเกณฑ์ที่ชาวสิงห์จะป่วยไข้ไม่สบายหรือถ้าไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณก็อาจจะเป็นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวอย่างเช่นพ่อแม่ ลูกหลานบริวารที่มีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบาย แล้วคุณจะต้องใช้เงินส่วนตัวของคุณนั้นไปรักษา พาไปโรงพยาบาล พาไปรับอยู่รับยาก็ว่ากันไป มันมีผลกระทบทางด้านการเงินต่อเนื่องด้วยนั่นเองนะคะ อิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่โคจรเดินหน้าเป็นปกตินี้จะส่งผลต่อคุณยาวค่ะ ไปจนถึงปีหน้าเลยในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นสมัยก็อยากจะฝากให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ใช้จังหวะและโอกาสตรงนี้ในการสร้างผลงาน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานใดต้องเร่งผลิตผลงานออกมา ใช้ความคิดใช้ศักยภาพใช้ความสามารถที่อยู่ในตัวคุณทำทุกอย่างให้เต็มที่ ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจและคุณจะไม่รู้สึกเสียใจเลยเพราะคุณได้ทำมันเต็มที่แล้ว สภาวะหนี้สินที่คุณเคยเดือดร้อนเคยไปหยิบยืมใครในระยะนี้เริ่มหาหนทางมาชำระคืนได้เกิดความคล่องตัวทางการเงินการค้าการขายจากที่เคยซบเซาติดขัดติดปัญหาหรือบางคนเคยถูกหลอกถูกโกงก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน หรือด้วยสติปัญญาของตัวคุณเองนะคะที่สามารถคลี่คลายเรื่องราวต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น ดาวพระเสาร์เล็งมายังลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องใช้ร่างกายเยอะหน่อยค่ะมันเหมือนกับว่างานที่คุณทำเนี่ยต้องใช้ การเดินเยอะใช้สายตาเยอะต้องแอคทีฟเยอะ ต้องเดินทางบ่อยต้องติดต่อกับผู้คนต้องเลือกใช้ภาษาต้องคิดให้มันเยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังเหนื่อยอยู่นะสมัยก็ขอบอกตามตรงมันไม่ได้สบายขึ้นนะยังเหนื่อยอยู่แต่ความเหนื่อยของคุณเนี่ยมันมีทิศทางและแนวโน้มที่ดีว่าจะสำเร็จได้นี่แหละค่ะคือชาวลัคนาราศีสิงห์มันเป็นดวงชะตาของการขี่หลังเสือลงมาจากเสือก็โดนเสือขย่ำเลยต้องขี่อยู่หลังเสือแบบนั้นร่ำไปต้องปกครองเสือให้ได้ต้องควบคุมต้องคิดต้องหาเล่ห์กลต้องหาลู่ทางในการที่จะควบคุมเสือตัวนั้นให้ได้นี่ค่ะดวงชะตาก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปได้เลยค่ะสิ่งใดที่ดีขอให้คุณน้อมรับเอาไว้สิ่งใดไม่ดีขอให้คุณรอบคอบไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตสมัยก็เชื่อว่าถ้าชาวสิงห์ท่านใดมีเวลาได้นั่งสวดมนต์ภาวนาหรือหมั่นทำบุญทำทานก็จะยิ่งเป็นการเสริมบารมีให้แก่ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ